สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คืออาจจะมีหลายคนนะครับที่เขาคิดว่า ทำไมช่วงนี้ผมถึงให้ทับมือใช่ไหมครับ คือผมมีเหตุผลอย่างนี้เนาะ คือถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูช่องผมเนี่ย แน่นอนครับว่าช่องผมเนี่ยเพิ่งทำมาได้แค่ประมาณเดือนเดียวนะครับ ทีเนี้ย ช่วงที่ผมลงตอนประมาณวันที่ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งคนดูน้อยมากๆนะครับ ประมาณ สองร้อย คนเนาะ ที่ผมเคยพูดว่าจะเป็นการขึ้นหลอกนะครับ ก่อนเกิดการตกแรงใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปนี้นะครับ ซึ่งคนดูอยู่แค่ สองร้อยกว่าคนเนาะ ผมจะบอกว่าตอนนั้นน่ะผมได้วิเคราะห์ไปแล้วว่ามันต้องขึ้นหลอกนะครับ แล้วมันเกิดการ crash ลงมาแรงๆนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งพอเรามาดูกราฟปัจจุบันนะครับ แน่นอนนะครับว่ามันได้เกิดการ crash ลงมาแล้วเนาะ ทีเนี้ยทำไมผมถึงให้ทับมือ เพราะว่ามันเกิดการ crash ลงมาแล้วนี่แหละครับ ตอนที่ผมลงคลิปนั้นน่ะ คนดูประมาณ สองร้อย คน แน่นอนว่า สองร้อย คนเนี่ยคือคนที่เขา short มาแล้วนะครับ ตั้งแต่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เพียงแต่ว่าถ้าเรามา short ตรงเนี้ยนะครับ มันอาจจะเป็นจุดสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการ sideway ได้ เพราะว่ามันได้ตกลงมาแรงมากๆแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามันเกิดการ sideway ก่อนเนี่ย ก่อนที่มันจะตกลงไปรอบสุดท้ายนะครับ หรือถ้ามันตกมาไม่ถึงรอบสุดท้าย มันทำเป็น double bottom อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถปิดกำไรนะครับ จากตั้งแต่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ได้แล้ว ถูกไหมครับ และไม่ใช่เพียงครั้งเดียวนะครับ ที่ผมทำว่ามันจะเป็น fake pump รอบนี้คือวันที่ ยี่สิบ ถูกไหมครับ บอกว่าเป็น fake pump อีกรอบนึงนะครับ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง เนาะ ว่าตรงเนี้ยครับ มันขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็เป็นการ fake pump อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วมันต้องตกลงไป ดังนั้นผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกังวลว่า ถ้าเรามาย้อนดูจากแต่ก่อนนะครับ ไอเนี้ยมันขึ้นมานิดเดียวเองนะครับ นิดเดียวจริงๆนะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าการที่มันขึ้นมา สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน เนี่ย มันจะ moon ไปก่อนแล้วเพื่อนๆตกรถนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวตกรถเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันยังขึ้นไปไม่ได้นะครับ มันยังขึ้นไปไม่ได้แน่นอนเนาะ ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอ่ะจะหาจุด short ตรงไหนกันมากกว่านะครับ หรือมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเล่น safe แล้วไปรอข้างล่าง นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วนะครับ คืออันเนี้ยครับผมมาเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่เขาคิดว่า ถ้าราคาบิตคอยน์เนี่ยมันดีดขึ้นมาถึง สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน เนี่ย มันต้อง moon แน่ๆเลยนะครับ อยากให้ลองดูในมุมนี้ไว้ด้วยนะครับ คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ผมลงคลิปปุ๊บนะ แล้วอะไรครับ แล้วกราฟมันจะตกเลยปื๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาแตะ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อย่างครั้งก่อนที่ผมลงว่ามันเป็น fake pump เนี่ยครับ ตอนวันที่ ยี่สิบ ใช่ไหมเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ กว่ามันจะลงมา เนาะ ตรงนี้มันอาจจะใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งก็ได้นะครับ ทีเนี้ย ก็อยากให้เพื่อนๆใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ต่อให้มันขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.